สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้อง กลับแล้วพี่น้องคะก็เดินทางกลับ
เดินทาง
กลับกะ ไปเรื่อยๆค่ะก็คือเลาะเลาะแล้วบัดนี้ฮะเลาะเฮ็ดคลิปแล้วพี่น้องหมด
แอน รอเฮ็ดคลิปก่อนนี่แล้ว
เสร็จธุระแล้วก็เลาะเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็เฮาก็อยู่ทางทาง ทางสูงๆเลยพี่น้องค่ะ
ทางสูง
เขาเอิ้นทางอะไรแม่ก็ไม่รู้
ทางเลี้ยว
ทางด่วน
ทางด่วนนะ
เนี่ยโชเฟอร์ตั้งใจขับรถมาก เดี๋ยวจะมีรางวัลให้ ซื้อกาแฟให้แก้วหนึ่งค่าขับรถ แค่นั้นก็พอแล้ว กินไปนำอยากกินยังกับพากันจอดซื้อกินเนาะพี่น้องมาสองสามคนเฮาสามไอ้น้องสามไอ้น้องครอบครัวเดียวกันนะคะ ตอนนี้เขาก็อยู่เทิงสะพานเลยพี่น้องคะอยู่เทิงหนทางด่วนนะคะ ขึ้นทางด่วน เพราะว่ายังหูบอทางที่ทางล่างรถมันติด
พระเจ้าใส่ พระเจ้าใส่น้ำแผงโซลาร์เซลล์หลายเนาะเหลียวเบิ่งเนาะ
เราก็จะมุ่งไปเรื่อยๆจะไปใส่ได้บัดนี้พาพี่น้องไปหากินยังเด้พี่น้องค่ะ หาซื้ออาหารทะเล
ถ้า ถ้ามันอยากออกง่ายนี่ออก ออกบางปูซอดไอ้คลองดานชลบุรีระยองไปแล้วก็พัทยาเลย
อือฮึ
ใกล้พร้อม
ใช่ถ้าหูกันกลับไปเลย หูปะล่ะ
ลงบางนาเนี่ย
ลงบางนา
โอ้ย <laughs> บ่ผิดลงอ่ะ ลงบางพีติว่าเลยโอ้ยเทพรักษ์ติว่า
เออเทพรักษ์
เอาไปลงมุกดาหารนำเว้ย
เออ
ทวนพี่น้อง คอนโดบ่เขาเอิ้นหยังอันนี้
คอนโดแล้วแบบโรงแรมคอนโด
ห้องใหญ่ หนึ่งห้องนอนเริ่มต้นที่สองจุด สี่เก้า คืออะไรสองจุดสี่เก้า
สองล้านสี่
เอ้ยพี่น้องเห็นว่านะเครื่องบิน เครื่องบินโอ้ยลงแล้วบ่ทันซ้ำ <laughs> อ่า
นั้นขึ้นนี่เดี๋ยวก็เห็นแล้วเนี่ย
เอ้ยเนาะบ่ทันซ้ำพี่น้องเลยจะได้เด้
พี่น้อง อันนี้ก็ พาบ่าวขอมาเข้าห้องน้ำพี่น้องจอดพัก ปั๊มน้ำมันปั๊มนี่ก็ใหญ่พี่น้อง อันนี้เป็นทัวร์ของอัน เกาหลีหรือเวียดนามนี่นะพี่น้องเขาเจ้ามาทัวร์มาไหม รถบัสสองคัน ครับคันผุนนั่นบ่พุทธะ มีแต่ผู้ขาวๆพี่น้องมีแต่ผู้ผิวดีๆ เขาเจ้ามาเที่ยวไทยเฮาเนาะ ข้างหน้าก็เป็นเซเว่นพี่น้องเอ้ย ใกล้ค่ำแล้วล่ะเขาเจ้าก็เปิดไฟไว้แล้ว อันนี้เพิ่นกำลังไปเข้าห้องน้ำอยู่บ่าวข้อ คนพี่น้อง จากคนคนประเทศจีนหรือเกาหลีมาเป็นก็บ่จักขาวขาว ผิวดี อาพี่น้องหลังจากออกมาจากปั๊มน้ำมันแล้วก็ บ่าวเพชรก็สิขอตอบคอมเมนต์ให้จักหน่อยนะพี่น้อง ก็มี จักกี่เพิ่นเป็น เอฟ ซี ตัวยงหรือว่า เอฟ ซี ตัวจริงหรือว่า เพิ่นผ่านมาพบพ้อหรือจังไดก็บ่รู้นำความคิดของเพิ่นเนาะ เพิ่นแสดงความคิดเห็นมาบ่าวเพชรก็ได้ตอบเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่าวเพชรสิไปคอมเมนต์ตอบก็ อยากให้พี่น้องได้ยินนำกันนะพี่น้องคอมเมนต์นี่เพิ่นว่า เงินผีเจอผีเจอข้าวสาก มันเป็นจังได๋ครับผีเจอข้าวสาก
เงินเหลือจากค่าน้ำมัน
เออเงินเหลือจากค่าน้ำมันว่าพี่น้อง ผีคันนะเวรก็จำผิดก็ขอโทษด้วยพี่น้องอันผีเจอข้าวสากนี่ยังเนี่ยล่ะ แล้วก็เงินที่เหลือจากน้ำมัน ก็ได้มาซื้อกินแดกแดกพุงแดกไส้ คงจะอับจนมานานทำนองนี้นะพี่น้องนะ เอาความคิดเพิ่นเพิ่นมีความสุขให้เพิ่นเว้าท่านอามเนาะ
ครับ
อันนี้บ่าวเพชรบ่ได้เครียดบ่ได้ด่ามาอิหยังเด้อพี่น้อง ก็ตอบเพิ่นพี่น้องเพิ่นถามมาเฮาก็ตอบ แต่อย่างหน่อยเฮาก็จังว่า มีพี่มีน้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นยังคอยห่วงใยครอบครัวบ่เพชรก็ขอบคุณจากใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆถ้าบ่เป็นการรบกวนก็อย่าลืมมาโฆษณาให้น้องมาน่าได้กินขนมเด้อพี่น้อง คนเฮาเฮ็ดคลิป YouTube ค่ะ วางไว้พี่น้องเบิ่งยอดวิวให้ เบิ่งโฆษณาให้เนาะพี่น้องเนาะส่วนคอมเมนต์บ่มีกระตอบเลยพี่น้อง บ่มีกระตอบเพิ่นแต่ว่าแต่ว่าเพจบ่ได้ตอบอยู่ในคลิปดอก พอดีบ่เพจถ่ายคลิปนี้มาบ่เพจไปเห็นพอดีด้วยความบังเอิญ บ่เพจว่าสิเข้าไปตอบ เอฟ ซี ดีๆผู้เพิ่นให้กำลังใจ ผู้เพิ่นอวยพรในการเดินทางเฮาว่าขอให้เดินทางปลอดภัยโน่นนี่นั่น บ่เพจก็ขอบใจก็มีอีกเด้คอมเมนต์หนึ่งคือกันอีกคอมเมนต์หนึ่งบัดนี้ ขอให้ครอบครัวพวกมึงตายกันยกครัววะท่านนะอันนี้มันเป็นคำอวยพรบ่ครับ <laughs> เออ
เลยฮอสละ
เออเอาไปเอาไปกระถือว่าอุเพิ่นอวยพรน้ำเนาะ
ครับ
เอาเอาสาธุไข่มันกลับกลับด้านเนาะพี่น้องเนาะให้เฮาอยู่ดีปลอดภัยมีอ่อนเนียนเนาะล่ะเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้ออย่างหน่อยเพิ่นกลับมาเบิ่งคลิปให้กันขอบคุณหลายๆคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเด้อที่สำคัญนะกดติดตามกันนำพี่น้องบ่เวทถือว่าเป็นคำอวยพรเนาะขอให้ตายกันยกครัวว่าซั่นเอา
ไล่กลายเป็นดี
เออให้ไล่กลายเป็นดีพี่น้องความเสียใจมันก็มีทุกคนนะว่าคนน้องมีหัวใจนะพี่น้องเฮาก็หวังเป็นไปได้เฮาก็อยากให้พี่น้องคอมเมนต์อวยพรกันได้สิ่งดีๆแหละแต่ว่ามันก็เขาบ่สามารถควบคุมความคิดเห็นคนได้ผู้ใดความคิดแบบใดเพิ่นแสดงเจตนารมณ์ความคิดเห็นของเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นมาพี่น้องบ่ได้เครียดได้ขมแต่ก็นำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพิ่นแนะนำเฮาจังไดมาก็เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะถ้าคนเฮาก็มีหัวใจเครียดก็เว้าให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องแต่ว่าพี่น้องก็สิเว้าอีกเด้อบัดนี้ทำ YouTube ต้องทำใจนะบ่าวเพชรแม่นครับผมต้องทำใจพี่น้องทำใจอันนี้บ่าวเพชรบ่ได้เครียดได้ขมเด้อพี่น้องเด้อแต่อยากมาเว้าคลิปนำกันเฮาคนเฮ็ดคลิปเฮาเฮ็ดคลิปเฮาก็อยากเว้ากับพี่กับน้องเนาะพี่น้องหวังว่าเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เดินทางนะพี่น้องจะกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณทุกคำอวยพรทุกคำห่วงใยคือเก่าพี่น้องอย่าลืมกดติดตาม subscribe ไลค์แชร์ครอบครัวสาระบริสารเนาะเด้อพี่น้องขอบคุณในไลน์บ่เป็นสามมนน้องมาหน้าสองช่องนะก็เฮ็ดคือกันเด้อพี่น้องบ่ได้ถิ่มแต่ว่าช่วงนี้ก็ได้เฮ็ดแต่ช่องของสาระบริสารเนาะพี่น้องเนาะถ้าได้มีคอนเทนต์จะได้เฮ็ดช่องอ่าโอ้น้องมาหน้าก็เปลี่ยนเป็นช่องข้างโคกสายจวดแล้วเนาะลืมก้าวพี่น้องเออช่องบ่าวเพชรสาวมนเนาะแต่อย่าลืมเป็นแรงกำลังแรงใจให้เขาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณในไลน์ครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องคลิปหน้ามีหยังก็ค่อยติดตามกันสวัสดีครับ